บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังราสังเย ปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธอัฏฐวิสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตโมนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเร สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หัตถะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกธัญโยปิติภาคสมิงโมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคสมิง สุริโยวะปะปังกะโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารสัพ กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโญอังคุลิมาโลจะอุปาลินันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานาลาเลเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตกัง ทัชคังปัจฉโตอาสิวาเม อังคุลิมาลกัง ขันธโมลปริตัญจะอาตานาติยสุตกัง อากาเสชะทะนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินา นานาวะละสังยุตา สัปตปาการลังกตา วาตปิตาทสัญชาตาพาหิรัชชันตุปัทถวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วัสโตเมสกิเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหรันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุลักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโต จารามิชินะปัญชเลติ ต่อด้วยบทพาหุงมหากา บทที่สิบสามค่ะ พาหุงสหัสสามะพินิมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโคลาสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเม ชยมังคลานิ มาลากิเลกมะพิยุชิตะสัพพลิติงโคลัมปนาละวะกะมะขะมะทัทยักขังคันติสุทันตะทิวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคะชะวะลังอติมัตตภูตังคาวะคิจักกะมัสสนีวะสุละสุธารุนันตังเนตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตขะขมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิพิสังคตะมะโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทะลังอิคะ อิวะคัพพินียาจินจายะทุตถวจนังชยชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมัตติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมะนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปชะลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะทะมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิพุชเคนะสุทัฏฐหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานังญาณาคเน นะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมทันที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมกขังสุขังอิทธิขเมยะนโรสปันโน มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนางปูเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานันนันทิวัฒโน เอวังตวัง วิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิปกคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมคติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุจิทังพรัมมจารีสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิกัตตวานะ ลภันตัตเถ ปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปัตติทานคาถา ในคลิปถัดไปนะคะ